วันนี้มาร่วมเป็นคนพลังกีฬากับพวกเรากับเสื้อดูกี้ Everyday ราคาไม่แพง 350 บาทไม่ขาดไม่เกินเชิญอุดหนุนได้ที่ LINE Shop นะจ๊ะ เข้าใกล้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษไปทุกขณะแล้วสำหรับเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ภายใต้การคุมทีมของเป๊ปกวาดิโอลาหลังจากทำผลงานได้อย่างเด็ดดวงบุกไปถลุงตูดวูฟแฮมตันวันเดอร์แบบเละเทะ5-1 โดยเกมนี้นะครับเควินเดอบรอยเป็นโคตรของโคตร playmaker เพราะว่าพี่แกโชว์ความยอดเยี่ยมเปี่ยมคุณภาพซัลโวคนเดียวแม่ง4เม็ดเหลืออีกเพียงแค่2นัดจะดับฝันคว้า4แชมป์ของลิเวอร์พูลในซีซั่นนี้ทันทีแต่ก่อนที่เรือใบสีฟ้าจะคว้า3แต้มแบบสบายตีนมันก็มีช่วงเวลาที่แอบใจหายเหมือนกันเอาเป็นว่าหลังจบเกมนี้มีอะไรพูดถึงกันบ้างขอบสนาม SPECIAL เรื่องเฟี้ยวเลี้ยวหลังเกมจะเอามาเล่าให้ฟังกันนะครับถ้าจะสรรหาคำไหนบนโลกนี้มาเชิดชูความสุดยอดของเควินเดอบรอยก็พร้อมจะนำมาเขียนเป็นประโยคยกย่องให้ครบ10หน้ากระดาษกันไปเลยเพราะว่า playmaker ทีมชาติเบลเยียมผู้นี้ได้ฉายแสงความเป็นโคตรซูเปอร์สตาร์หลังซัดคนเดียวในเกมนี้ไป4ประตูปกติแล้ว KDB ไม่เคยทำแฮตทริกมาก่อนในสีเสื้อเรือใบสีฟ้าถึงแม้จะยิงได้บ่อยๆนะครับแต่ส่วนใหญ่พี่แกมักจะรังสรรค์สิ่งดีๆจ่ายเพื่อนทำประตูอยู่เสมอมากกว่าแต่ถ้าว่าเจอเกมกับวูฟแฮมตันในเมื่อปั้นเพื่อนแล้วทำไม่ได้พี่แกก็ขอโชว์คุณภาพด้วยคำว่ายิงให้เด็กมันดู3ประตูแรกของเดอบรอยเป็นการยิงด้วยตีนซ้ายเท้าข้างที่เขาไม่ถนัดแต่ทว่าแต่ลูกที่บอลส่งเข้าไปซุกก้นตะข่ายถึงกับต้องอุทานออกมาว่าโหดเกินไปมุยอะเพราะว่ามันเฉียบคมชนิดที่ว่าโชเซ่ชาไม่ต้องเซฟพร้อมกับใช้เวลาเพียงแค่24 นาทีเร็วสุดเป็นอันดับที่3ในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกอังกฤษหากนับตั้งแต่ตอนผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมแค่3ลูกมันก็ยอดเยี่ยมกระเทียมทอดแล้วนะครับแต่ทว่าเควินเดอบรอยเหมือนฉลามที่กระหายเลือดในเมื่อไม่ต้องมีห่วงรายการอื่นเขาก็อยากบวกสกอร์ให้มากขึ้นตลอดเวลาซึ่งมันก็เป็นไปตามคาดไม่มีใครหยุด KDB อยู่อีกแล้วเจ้าตัวมาบวกประตูที่4ให้กับตัวเองได้อีกครั้งในช่วงครึ่งหลังแน่นอนว่าการทำ4ประตูเป็นเรื่องยากมากๆแต่ทว่าวันนี้เดอบรอยทำให้ทุกอย่างมันดูง่ายไปหมดเดอบรอยกลายเป็นมิดฟิลด์คนที่3บนเวทีพรีเมียร์ลีกที่จะถูกจารึกไว้ว่าทำ4ประตูในเกมเดียวต่อจากแฟรงค์แลมพาร์ดตำนานแข้งเชลซีที่เคยทำได้เมื่อปี 2008 กับ 2010 อีกคนคือไวนันดุมซึ่งฝากผลงานเอาไว้สมัยอยู่กับนิวคาสเซิลมาปี 2015 โดยตอนท้ายเกมนะครับเดอบรอยเกือบจะบวกประตูที่5ได้แล้วแต่เสียดายลูกแม่งไปชนเสาอย่างน่าเสียดายเชื่อว่าเกมนี้แฟนบอลวูฟแฮมตันจะเยอะมากขึ้นเป็นพิเศษโดยเฉพาะกองเชียร์จากทางฝั่งเมอร์ซี่ไซด์ที่มีหัวใจเป็นหงแดงเพราะถ้าจะหาว่านัดไหนที่เรือใบสีฟ้ามีโอกาสสะดุดมากที่สุดนัดบุกมาเยือนหมาป่านี่แหละครับที่มีโอกาสมากที่สุดแล้วเพราะว่าในภาพความทรงจำเวลาที่ลูกทีมของเป๊ปกวาดิโอลาบุกมาเยือนโมลินิวสเตเดียมมักจะเจอความยากลำบากกลับไปอยู่เสมอเพราะว่า3นัดหลังสุดที่เจอกันสนามแห่งนี้นะครับเรือใบสีฟ้าชนะเพียงแค่1ครั้งที่เหลือเป็นเสมอ1แพ้1ในยุคที่มีอาดามาตาโอเล่คอยปั่นป่วนซึ่งเกมนี้ความหวังของแฟนบอลลิเวอร์พูลก็เกิดขึ้นมาเลอันเดรเดดองเกอร์มิดฟิลด์ของวูฟมายิงประตูตีเสมอ 1-1 ให้กับทีมเชื่อว่าสาวกเดอะคอปหลายคนณตอนนั้นคงจะลุกจากที่นอนมาเฮกันลั่นเพราะถ้าหมาป่าแบ่งแต้มได้โอกาสลุ้นแชมป์ก็ยังเปิดกว้างอยู่แต่ทว่าความหวังของแฟนวูฟแฮมตันและลิเวอร์พูลก็อยู่เพียงได้แค่5นาทีเท่านั้นนะครับเพราะว่าหลังจากนั้นเรือใบสีฟ้าก็ออกแซงนำ 2-1 อีกครั้งพร้อมกับปฏิบัติการปู้ยี่ปู้ยำใส่เจ้าบ้านจนแหลกคามือชนิดที่หมาป่าไม่มีหือไม่มีเออพร้อมกับส่งกองเชียร์เดอะคอปเข้านอนด้วยคำว่าฝันดีนะจ๊ะ ซึ่งชัยชนะนัดนี้ของเรือใบสีฟ้านะครับแทบทำให้พวกเขาการันตีการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษมากกว่า 90% ไปแล้วเพราะถึงแม้ทางปฏิบัติและทฤษฎียังมีโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะทำแต้มแซงหน้าได้แต่อย่างไรก็ตามนะครับจากการแข่งขัน2นัดที่เหลือถ้าหากเรือใบสีฟ้าเก็บชัยชนะได้อีก1นัดเป็นอย่างน้อยก็น่าจะป้องกันแชมป์สำเร็จเนื่องจากขณะนี้เรือใบสีฟ้าแข่ง36นัดมีอยู่89คะแนนมากกว่าลิเวอร์พูลก็แข่งเท่ากันอยู่3แต้มและนอกจากคะแนนที่มากกว่านะครับแมนซิตี้ยังมีลูกได้เสียที่มากกว่าลิเวอร์พูลถึง7ประตูดังนั้นถ้าหากจะมีเรื่องล็อกถล่มแบบช็อก cinema เกิดขึ้นนั่นคือเรือใบสีฟ้าต้องแพ้เละต่อเวสต์แฮมหรือนัดปิดท้ายที่เจอกับวิลล่าต้องให้หงแดงยิงถล่มคู่แข่งแบบโคตรยับเยินซึ่งแน่นอนแหละครับว่าลูกกลมๆมีลมข้างในอยู่อย่างลูกบอลอะไรมันก็เกิดขึ้นได้แต่ดูจากฟอร์มของเรือใบสีฟ้าตอนนี้แทบไม่มีอะไรไปหยุดยั้งพวกเขาได้ไม่มีรายการอื่นต้องพะวงให้เหนื่อยใจอีกต่อไปแล้วมันเหลือแค่พรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างเดียวตอนนี้ทุกอย่างอยู่ในกำมือลูกทีมของเป๊ปกวาร์ดิโอลาทั้งหมดและดูจากผลงานตอนนี้ใช้คำว่าว่าที่แชมป์พรีเมียร์ลีกได้เลยแหละครับซึ่งจากผลสกอร์ที่เกิดขึ้นนะครับที่วูฟแฮมตันแพ้คาบ้านกับแมนซิตี้แบบเละเทะ1-5 อาจจะมีแฟนบอลทีมอื่นมองว่าวูฟล้มหรือเปล่าเล่นไม่เต็มที่หรือเปล่าไม่อยากให้ลิเวอร์พูลได้แชมป์หรือเปล่าก็ต้องบอกเหมือนกันว่าขุนพลหมาป่ายังมีหวังลุ้นจบอันดับ 7 เพื่อโควต้าไปเล่นยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกเพราะว่าก่อนเกมนะครับพี่วูฟอยู่อันดับ 8 ตามหลังเวสต์แฮมอันดับ 7 อยู่ 5 คะแนนอย่างน้อยถ้ายันเสมอได้หรือพลิกล็อกเก็บ 3 แต้มจะทำให้โอกาสยังมีดังนั้นพวกเขาก็ต้องเต็มที่อย่างแน่นอนใครล่ะจะไม่อยากไปยุโรปแต่มันก็อย่างที่ทุกคนเห็นกันครับไม่มีมุมไหนเลยที่วูฟแฮมตันจะต่อกรสู้กับเรือใบสีฟ้าได้ถึงแม้จะมีอารมณ์ช่วงตีเสมอ 1-1 แต่พอโดนนำอีกครั้งทุกอย่างมันก็จบเพราะว่าเราจะเห็นได้ว่าเรือใบสีฟ้าครองบอลอยู่ฝ่ายเดียวอารมณ์แม่งจับขึงแล้วดึงขนหากคมกว่านี้สกอร์อาจไม่ได้หยุดอยู่แค่5ลูกเท่านั้นแหละครับไม่ใช่ว่าพี่วูฟจะไม่สู้หรือเล่นไม่ดีแต่แมนซิตี้มีฟอร์มการเล่นที่เหนือกว่าคู่แข่งมากเกินไปดังนั้นต้องให้เครดิตกับทีมเยือนไปเต็มๆที่มาตรฐานสูงไม่มีแผ่วส่วนขุนพลหมาป่าโอกาสไปเล่นยุโรปซีซั่นหน้าก็คงยากแล้วทางที่ดีพยายามรักษาอันดับ 8 ไว้ให้ได้เพราะมีไบรตันตามหลังมาแบบหายใจรดต้นคอเลยแหละครับและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟ้าวเอิมนิยามากดไลค์ให้เราด้วยนะ